สบายสบายสารพันสาระในแวดวงรถเครื่องรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นี่นะครับ มาคลิปนี้จะขึ้นยานตามแม่ชินไปด้วยกันนะครับ ไปเปิดตำนานนะครับ การก่อเกิดการล่มสลายของแบรนด์ซามูไรนะครับ part หนึ่งจะผมจะมี สี่แบรนด์ด้วยกันนะครับ นี่จะเป็นแบรนด์แรกนะครับ part หนึ่งแบรนด์ที่เกิดมาแล้วก็ล่มสลายไปแล้วนะครับน่าอย่างน่าเสียดายนะ ผมว่าแบรนด์พวกนี้มันมีตำนานมีเรื่องราวของมันสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของแบรนด์ที่ชื่อบริดจ์สโตนนะ แม้ว่าจะเกิดหลังแบรนด์อื่นในกลุ่มที่ผมจะได้มาเล่ามานำเสนอในคลิปต่อๆไป ผมคิดว่าท่าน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 ทั้งหลายเนี่ยจะชินหูกับชื่อนี้ดีนะ จึงขอนำมาเปิดคลิปนี้เป็น part แรกนะครับ มีทั้งหมดสี่ part นะสำหรับการก่อเกิดการล่มสลายของแบรนด์ซามูไร ระดับ big big นะในในอดีตนะ จะมีแบรนด์ชื่อไหนอะไรบ้างท่านไหนที่สนใจเรื่องราวของม้าเหล็กค่ายซามูไรก็โปรดได้ติดตามใน part ต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อรถเครื่องที่เป็น Made in Japan ในยุคก่อนสงครามโลกในญี่ปุ่นนั้นมีแบรนด์หรือยี่ห้อรถเครื่องเนี่ยเป็นร้อยยี่ห้อก็ได้ ผมก็ทำให้ผมคิดว่ามันคงเหมือนบ้านเมืองเราในปัจจุบันนะ ประเทศจีนก็มีแบรนด์เยอะแยะไปหมดนะตอนนี้อย่างของจีนมีเป็นร้อยร้อยยี่ห้อนะแต่ถ้าว่าหลากหลายแบรนด์ของญี่ปุ่นที่เป็นร้อยร้อย ยี่ห้อนะก็เป็นการทำธุรกิจขนาดเล็กมากกว่านะเริ่มจากขายในญี่ปุ่นก่อนเท่านั้นเอง ซึ่งสุดท้ายก็ค่อยๆสูญสลายหายไปจากวงโคจรของโลกสองล้อเครื่องเนี่ยครับต่างจาก วิถีของ สี่ Big Four ที่ ยืนยงคงกระพันมาในยุคปัจจุบันกลายเป็นแบรนด์ระดับโลกนะแต่ผมไม่ได้มา เล่าถึงสี่ค่าย Big Four นะแต่จะเล่าถึงเรื่องราวแบรนด์ที่ก่อเกิดและก็ล่มสลายไปแล้วนะครับทั้งสี่แบรนด์ที่ผมจะทยอยนำมาเสนอเล่าสู่กันฟังนั้นนะก็ถือว่าเกิดมาในยุคที่เป็นยุคสมัยของสี่ Big Four นี่เหมือนกันนะแต่ถ้าว่ามันต่างกันในมุมมองในโครงสร้างของบริษัทนะก็ทำให้บริษัทเหล่านั้น ล่มสลายไปอย่างน่าเสียดายนะผมว่าก็เป็นแบรนด์ที่ดีอ่ะรวมทั้งมีการส่งขายในออก ออกไปยังอเมริกาไปยังยุโรปด้วยเช่นกันนะแต่ก็ล่มสลายไปก็ลองมาฟังดูแบรนด์แรกนี้ว่าล่มสลายยังไงก่อเกิดยังไงนะครับ เริ่มกันที่บริดจ์สโตนก็อย่างที่กล่าวมาแหละชื่อนี้หลายคนก็ผมเชื่อว่าคงคุ้นหูกันดีอ่ะนึกหลายคนคงนึกถึงแบรนด์ของยางรถใช่ไหมล่ะครับแม่นแล้วครับแม่นละถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง มันคือบริษัทชื่อเดียวกันนี่แหละ และก็เป็นชื่อแบรนด์ของรถจักรยานยนต์ด้วยเช่นกัน ผมจำได้ว่ายุคสมัยเก่าก่อนในบ้านเมืองในสยามประเทศของเราเนี่ยก็เคยมีแบรนด์นี้เคยเข้ามาขายนะ เคยมีผู้นำเข้ามาจำหน่าย ผมเคยมีประวัติแต่ประวัติที่ผมเก็บไว้ช่วงน้ำท่วมใหญ่ เมื่อหลายปีก่อนโน้นของผมไปหมดผมเสียดายทุกวันนี้ผมต้องมาค้นคว้าหาข้อมูลใหม่อีกนะครับ Bridgestone Bicycle Manufacturing นะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่ห้า โดยโซอิชิโร่ชื่อเหมือน เจ้าสำนักฮอนด้านะชื่อของบริดจสโตนนี้ชื่อโซอิชิโรอิชิบาชินะครับโดยชื่อบริษัทได้มาจากการแปลชื่อของเขาเป็นภาษาอังกฤษคำว่าอิชิแปลว่าหิน แล้วก็บาชิแปลว่าสะพานนะครับมารวมกันแล้วก็เป็นสะพานหินเนี่ยก็เรียกว่าเป็นยี่ห้อสะพานหินก็ได้นะ ในช่วงขณะนั้นนะเขาก็บริหารบริษัทการค้าของบริษัทเขาก็ทำการค้าที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าและการส่งออกชิ้นส่วนยานยนต์นะหลังจากสงครามสิ้นสุดลงมีความต้องการ คนญี่ปุ่นเองก็มีความต้องการกันเรื่อง ยานพาหนะ รถจักรยานรถเครื่องนี้มากขึ้นนะแล้วก็มีราคารถก็มีราคาไม่สูงนะในยุคนั้นเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะตลาดมีความต้องการมากทางอิชิบาชิจึงตัดสินใจเข้าสู่อุตสาหกรรมการผลิตรถเครื่องหรือรถจักรยานยนต์นี้ด้วยเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเขาเริ่มผลิตจักรยานมาก่อนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หก นะในปัจจุบันนี้จักรยานยี่ห้อนี้ก็ยังมีอยู่บนลายการผลิตนะในบ้านเราก็เห็นยังมีขี่กันเยอะแยะบริดจสโตนนะเป็นใหม่ๆก็สวยดีครับและภายใน จากนั้นสามปีต่อมาประมาณปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสอง นะครับก็เริ่มมองหาวิธีการที่จะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับจักรยานยนต์นะเขาจึงผลิตจักรยานยนต์นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยเพราะตลาดญี่ปุ่นเนี่ยมีความต้องการเป็นอย่างมากช่วงหลังสงครามนั่นไงแล้วเมื่อปีต่อมาปี หนึ่งเก้าสี่เก้า บริษัทก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนชื่อเป็น Bridgestone Cycle Company นะครับและก็ในปีถัดมาก็ได้มีลงนามข้อตกลงกับฟูจิเซอิมิตสึโจเกียวนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับคือบริษัท Fuji Precision Engineering นะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นส่วนหนึ่งของนิสสันมอเตอร์ไปแล้วนะครับเพื่อจัดหาเครื่องยนต์แบบ slip-on นะหลังจากที่เขาเปลี่ยนชื่อลงนามกับฟูจิแล้วนะก็มีการจัดหาเครื่องยนต์ที่เป็น slip-on ขนาดเล็กสำหรับ ติดตั้งกับจักรยานของบริดจสโตน ที่เขาผลิตอยู่นะเครื่องยนต์เหล่านี้จำหน่ายแยกจากรถจักรยานทั่วไปนะแต่ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง จักรยานจักรยานยนต์แบบใช้มอเตอร์ของบริดจสโตนรุ่นแรกที่ออกมาก็คือรุ่นที่มีชื่อว่า บี เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ยังเป็นจักรยานอยู่นะจักรยานติดเครื่องอ่ะเริ่มคล้ายๆเหมือน Honda เหมือนกันนะผมว่านะรุ่นแรกของบริดจสโตนคือ บี เอส ยี่สิบเอ็ด Bambi นะครับประกอบด้วยเครื่องยนต์สองจังหวะขนาดเล็ก ยี่สิบหก ซีซีเท่านั้นเองที่ติดตั้งไว้เหนือล้อหลังของของจักรยาน แบรนด์บริดจสโตนได้ด้วยเหมือนกันนะพร้อมระบบขับเคลื่อนด้วยแรงเสียดทานบนยางหลังนะครับต่อมาก็อัปเกรดให้เป็น บี เอส สามสิบเอ็ด มีความจุขนาด สามสิบแปดจุดห้า ซีซี แล้วก็ บี เอส สี่สิบเอ็ด ความจุ สี่สิบเก้า ซีซี นะครับ โดยยังใช้โครงสร้างของจักรยานบริดจสโตนเหมือนเดิมนะ ก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากชาวญี่ปุ่นเป็นอย่างดี และก็จักรยานติดเครื่องนี้ก็ยังทำให้ชื่อเสียงของบริดจสโตนเป็นที่ยอมรับและก็รู้จักอย่างกว้างขวางในญี่ปุ่นนะ แต่ที่เป็นรูปร่างของรถจักรยานยนต์หรือรถเครื่องจริงๆรุ่นแรกเนี่ยเป็นที่รู้จัก และก็ผลิตขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับ คือกลุ่มของ Bridgestone Champion นะ โดยใช้โครงสร้างเฟรมเป็นเหล็กกล้าปั๊ม ก็เรียกว่ามีความทันสมัยมากขึ้นนะ พร้อมเครื่องยนต์ สอง จังหวะระบายความร้อนด้วยพัดลมขนาด ห้าสิบ ซีซี นะครับ แล้วก็มีเกียร์ สาม สปีด ต่อมามีการขายจักรยานยนต์รุ่นปี หนึ่งเก้าหกสอง ต่อมานะคือแชมเปี้ยนทรีนะครับ ส่งแล้วก็มีการส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาโดยใช้ชื่อว่า Bridgestone Super Seven หรือ Super เจ็ด นะครับพร้อมกับรุ่น บี เอส ห้าสิบ Homer ด้วยนะครับ ก็ดูภาพประกอบผมทั้งหมดรุ่นทั้งหมดผมพยายามจะลงภาพประกอบแล้วก็ระบุรุ่นระบุปีไว้ด้วยนะครับ แต่จะไม่ได้ลงรายละเอียดนะ มาปี หนึ่งเก้าหกสาม การส่งออกไปยังอเมริกาผ่านบริษัท Rockford Motor หรือ Rockford Motor ในเมือง Rockford รัฐอิลลินอยส์นะครับ โดยช่วงแรกนั้นจำหน่ายผ่านเครือข่ายร้านค้าแบบเป็นแคตตาล็อกคือเป็นร้านแรกอย่างเชียร์โรบักแล้วก็ มอนโกเมอรี่เวิร์ดเดี๋ยวผมจะมีตัวชื่อพวกนี้ขึ้นไว้ให้ด้วยนะพิมพ์ไว้ด้วย แล้วก็ผ่านช่องทางจำหน่ายในร้านพวกฮาร์ดแวร์ แล้วก็ร้านอุปกรณ์กีฬาทั่วอเมริกาก็คงคล้ายๆไปฝากขายอะไรเงี้ยครับ หลังจากนั้นจึงส่งออกไปยังประเทศอื่นๆ ในปริมาณก็ยังเล็กน้อยอ่ะโดยจักรยานยนต์เหล่านี้ก็เริ่มแพร่หลายไปรวมทั้งในอังกฤษเองก็มีเข้าไปขายช่วงปี หนึ่งเก้าหกแปด นะ เข้าอเมริกาปี หนึ่งเก้าหกสาม แต่ไปอังกฤษปี หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ แต่มันเป็นน่าแปลกอย่างหนึ่งก็คือความสำเร็จอันโดดเด่นของบริดจสโตนนี่เองที่ทำให้แผนกรถจักรยานยนต์ของบริดจสโตนเนี่ยประสบปัญหาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งคือในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า เป็นต้นมาก่อตั้งบริษัทมาเลยเหมือนกันเถอะสายการผลิตรถจักรยานยนต์ก็ดำเนินการในโรงงานที่โตเกียวนั่นแหละซึ่งก็เป็นโรงงานเดียวกับโรงงานที่แผนกที่ผลิตยางรถ ที่บริดจสโตนผลิตยางรถออกมาขายนะแต่จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงจักรยาน เพียงไม่กี่คันก็กลายมาเป็นโรงงานผลิตจักรยานยนต์ด้วยนะสิตรงนี้สำหรับ เป็นรถที่จำหน่ายอย่างเต็มตัวธุรกิจยางรถยนต์ก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดด้วยเช่นกันรถจักรยานยนต์ก็ได้รับการยอมรับนะลงขณะเดียวกันโรงงานก็ไม่ได้ใหญ่โตนะแทนที่จะมีการขยับขยายทางโรงงานแต่ทางผู้บริหารของบริดจสโตนในยุคนั้นก็ไม่ไม่ได้มุ่งที่จะขยับขยายโรงงานเลยแทนที่จะเปิดโรงงานแห่งที่สองเงี้ยเลือกที่ จะขยายแผนกการผลิตยางและก็ลดขนาดของรถจักรยานยนต์ลงซึ่งนั้นเนี่ยมันตรงกันข้ามไงรถจักรยานยนต์ที่เขาผลิตออกมามันขายได้ไงก็ทำให้รถจักรยานยนต์แผนกจักรยานยนต์ของบริดจสโตนดูซบเซาลงการวิจัยการพัฒนาส่วนใหญ่ก็มุ่งเน้นไปที่ที่ทำมาเพื่อการแข่งขันและก็รถต้นแบบต่างๆแต่ไม่มีเปิดรถรุ่นใหม่ๆมาสนองตลาดในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ การ พัฒนาล่าสุดก็มีเพียงไม่กี่รุ่นอย่างเช่นรุ่น บี เอส หนึ่งร้อย บี เอส สองร้อย นะครับซึ่งก็เป็นเพียงรุ่นที่ปรับปรุงมาจาก บี เอส ห้าสิบ จริงๆแต่รุ่นที่เป็นหลักๆช่วงนั้นบริดจสโตนไม่ได้ให้ความสำคัญกับรถที่ขายในตลาดทั้งที่ตลาดในยอมรับแล้วไงในช่วงทศวรรษปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ อุตสาหกรรมรถจักรยานยนต์ของญี่ปุ่นเองก็เผชิญปัญหากับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างลำบากนะผู้ผลิตหลักหลายรายก็ถูกกำหนดให้ปิดตัวลงอย่างที่เล่าในปีเป็นร้อยๆยี่ห้อมันก็เริ่มล่มสลายลงไปแต่บริดจสโตนสามารถประคองตัวอยู่รอดได้นะในช่วงเวลานี้แผนกพัฒนาก็ได้ผลิตเครื่องเฉพาะรุ่นและก็ทดลองออกมาหลายรุ่นรวมทั้งเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี twin ต่อมามีการขยายขนาดจนมีขนาด บี เอส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Dual Twin นะครับ Dual Twin นะแล้วก็รถ สไตล์โมโตคอร์ส สองร้อยสิบ ซี ออกมาด้วยซึ่งก็ไปคว้าชัยชนะในรุ่นของชื่อรายการของบริดจสโตนนะในการแข่งขัน Japanese National Motocross Championship ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะโดยทีมโรงงานได้ใช้เครื่องยนต์ของ ขนาด ห้าสิบ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะซึ่งเครื่องยนต์เหล่านี้ไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ใน รถ production ที่ขายท้องตลาดทั่วไปจะเห็นว่ายังให้ความสำคัญกับรถแข่งเท่านั้นเองในด้านการแข่งขันเนี่ยบริดจสโตนเองก็สนับสนุนการแข่งขันชิงแชมป์รถ จักรยานถนนแห่งชาติญี่ปุ่นด้วยโดยจัดทีมแข่งทั้ง รุ่น ห้าสิบ ซีซี และก็ เก้าสิบ ซีซี หมายถึงการ จัดแข่งรถจักรยานยนต์แห่งชาติของญี่ปุ่นนะนะบริดจสโตนเองก็มีรถลงแข่งทั้ง ห้าสิบ ซีซี เก้าสิบ ซีซี นะและก็เพื่อให้เป็นการแน่ใจบริดจสโตนจะไม่ถูกเป็นแบรนด์ที่มองข้ามนะชุดปรับแต่งเองก็ทำออกมาให้กับร้านดิวลง dealer ให้กับบุคคลทั่วไปได้ซื้อไปตกแต่งรถของตัวเองนะเป็นมาตรฐานจากโรงงานไว้เถอะ ก็เรียกว่าเน้นการแข่งขันอย่างเดียวในช่วงปี หนึ่งเก้าหกสี่ หนึ่งเก้าหกห้า บริดจสโตนนั้นถือเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในสองรุ่นนี้คือรุ่น ห้าสิบ ซีซี และ เก้าสิบ ซีซี นะในขณะเดียวกันผู้นำเข้าจากอเมริกาก็ได้สนับสนุนให้โรงงานผลิตเครื่องจักรที่ปรับแต่งสำหรับการแข่งขันมากขึ้นในจำนวนแต่ก็เป็นจำนวนจำกัดนะเพื่อแข่งขันในรายการเอนดูโรและก็รายการแข่งวิบากของอเมริกานะนั้นจนในปี หนึ่งเก้าหกห้า หนึ่งเก้าหกหก รถแข่งทางโรงงานเหล่านี้ก็ไปปรากฏตัวในรุ่น เก้าสิบ แล้วก็รุ่น หนึ่งร้อย แล้วก็รุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี เอส อาร์ นะ โดยแต่ละรุ่นนั้นอิงตามรถจักรยานยนต์ถนนน่ะคือเริ่ม นำรถตลาดไปพัฒนามากจักรยานยนต์รหัส เอส อาร์ ของบริดจสโตนที่ผลิตขึ้นก็ได้รับความสำเร็จอย่างมากในมือของนักบิดชาวชาวอเมริกันหลายคนที่เอาไปแข่งบนทางวิบากนะในยุคสมัยนั้นรวมทั้งรายการเอนดูโรด้วยแต่ก็เป็นรถขนาดเล็กอยู่ดีในปี หนึ่งเก้าหกห้า เช่นกันแผนกแข่งรถของโรงงานได้ออกแบบ รุ่น ห้าสิบ ซี มาคือรุ่นที่มีรหัสว่า อี เจ อาร์ หนึ่ง นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำแบบสองสูบเครื่องยนต์รุ่นนี้มีความคล้ายคลึงกับรถแข่งของที่ใช้ลงแข่งในรายการซูซูกิกรังปรีเป็นชื่อรายการนะครับในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด มากนะครับรุ่น อี เจ อาร์ สอง ปี หนึ่งเก้าหกหก ก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นในปีถัดมานะ แล้วก็ได้ส่งลงแข่งขันในรายการ Isle of Man ที ที นะซึ่งยุคสมัยนั้นทาง Honda Yamaha Suzuki เองก็มีลงแข่งรายการนี้ด้วยนะก็เลยพบว่าถือว่าเป็นรถร่วมสมัยเหมือนกันนะแต่น่าเสียดายที่การแข่งขัน ที ที ปี หนึ่งเก้าหกหก ต้องล่าช้าออกไปก็ทำให้ ทางบริดจสโตนไม่สามารถ เข้าร่วมการแข่งขัน ด้วยทั้งที่มีรถที่ใช้รหัส อี เจ อาร์ สอง ทั้งสามคันนะที่ที่ที่ตั้งเป้าว่าจะส่งแข่งรายการดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ไม่ไม่ได้ไปแข่งขันนะจนกระทั่ง ต้องมาแข่งในรายการดัตทีทีที่แอสเซนนะก็ประสบความสำเร็จมาในรุ่นเล็กนะในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยความสำเร็จทางด้านการค้าของแผนกรถจักรยานยนต์ก็เริ่มก่อให้เกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วสายการผลิตได้ใช้พื้นที่ร่วมกับบริษัทยางที่โรงงานอาเกอาเกโอนะครับขอถ้าพูดผิดขออภัยนะแผนกยางและก็รถจักรยานยนต์จำเป็นต้องเพิ่มปริมาณการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่มีความต้องการมากขึ้นและแต่ถ้าว่าไม่มีพื้นที่ในการขยายโรงงานนะอย่างที่เล่ามาตอนแรกนะครับจึงมีการตัดสินใจให้บริษัทผลิตยางได้รับพื้นที่ในโรงงานมากกว่าการผลิตรถจักรยานยนต์อีกแล้วไปให้ความสำคัญกับยางมากกว่านะบริดจสโตนดำเนินธุรกิจรถจักรยานยนต์มาโดยตลอดโดยนำกำไรกลับสู่บริษัทโดยทั่วไปแทนที่จะนำไปใช้ในการออกแบบและพัฒนารถจักรยานจักรยานยนต์รุ่นใหม่ที่ขายได้แต่ไม่ก็อย่างที่บอกมาก็กลับพัฒนาแต่รถแข่งเน้นรถแข่งอย่างเดียวแต่ไม่มีไม่เน้นรถตลาดไงรุ่นใหม่ที่ผลิตออกมาก็เป็นช่วงปลายปี ทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เป็นการปรับปรุงรูปลักษณ์ภายนอกอย่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Hurricane สามร้อยห้าสิบ จี ที โอ Street และก็ สามร้อยห้าสิบ จี ที โอ Scrambler นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ขยายความจุมาจากรุ่น บี เอส หนึ่งร้อย และก็ บี เอส สองร้อย นั่นเองนะครับรุ่นใหม่ๆที่สำคัญมีเพียงรุ่นเดียวที่ผลิตขึ้นในช่วงนี้ก็ได้แก่ บี เอส หนึ่งร้อย จี พี และก็ บี เอส หนึ่งร้อย ที เอ็ม ซึ่งใช้เครื่องยนต์ บี เอส เก้าสิบ ที่ขยายในขนาดของ แซดซี ที่ใหญ่ขึ้นแต่เครื่องยนต์ยังใช้แบบเดิมแต่ก็มีการปรับขึ้นความจุขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่สำหรับ บี เอส เก้าสิบ บี เอส หนึ่งร้อย ที เอ็ม เอ็กซ์ นะครับเป็นย่อส่วนมาจาก บี เอส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Dual Twin ของ บริดจ์สโตนนี่เองนะครับก็ดูภาพประกอบผมจะใช้ภาพประกอบนะขณะเดียวกันที่ถิ่นลุงแซมอเมริกากลุ่มเคลื่อนไหวทางด้านสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มมากขึ้นกำลังคุกคามยอดขายรถยนต์รถเครื่องรถจักรยานยนต์เครื่องยนต์สองจังหวะทั้งหลายนะครับก็ทำให้ เป็นปัญหาต่อผู้ผลิตแน่นอนว่านี่คือตลาดส่งออกของบริดจ์สโตนด้วยนอกจากนี้บริษัทบริดจ์สโตนยางบริดจ์สโตนยังเป็นซัพพลายเออร์ของ ยางรถยนต์หลายๆยี่ห้อด้วยรวมทั้ง เป็นซัพพลายเออร์ที่ผลิตยางขายให้กับค่ายผู้ผลิตของญี่ปุ่นด้วยเช่นกันนะในขณะเดียวกันในเวลาเดียวกันนี่แหละผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นรายอื่นๆเองก็กดดันให้บริดจ์สโตนว่าเฮ้ยอยู่ต้องหยุดขายนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
หยุดขายรถจักรยานยนต์นะในตลาดเดียวกันเนี่ยแล้วก็หยุดผลิตไปเลยก็ยิ่งดีบริษัทเหล่านี้
มันยอด
มีอำนาจต่อรองเนื่องจากหลายรายใช้ยางบริดจ์สโตนนะครับมาใช้มามามาใช้กับรถแบรนด์ของตัวเองเนี่ยคำขู่ดังกล่าวก็คงจะเป็นนัยยะอย่างหนึ่งนะแต่ก็มีความชัดเจนนะก็ทำว่าก็บอกว่าเฮ้ยยูต้องหยุดผลิตมอเตอร์ไซค์ไปเลยไม่เช่นนั้นพวกเราจะไม่ซื้อยางยี่ห้อบริดจ์สโตนมาใส่กับรถของเรานะเราจะเลือกยางยี่ห้ออื่นนะซึ่งบริษัทเหล่านี้ก็รวมสี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอด
Big Four นี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มลูกค้าที่ใช้ยางของบริดจ์สโตนในยุคนั้นด้วยเช่นกันนะครับแน่นอนว่าทางบริดจ์สโตนเองก็คงกระอักกระอ่วนคิดหลายตลบจนในที่สุดก็เลือกเอาการผลิตยางไว้แล้วก็ปิดลายแบรนด์รถจักรยานยนต์ซะงั้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดนะบริดจ์สโตนก็ตัดสินใจปิดแผนกการผลิตมอเตอร์ไซค์เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หรือปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ช่วงปีที่ต่อเนื่องกันนะครับเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายและการขายในและคือเครือข่ายในขายในประเทศอื่นๆก็ทยอยปิดตัวลงไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันอย่างน่าเสียดายนะครับเพราะว่าบริดจ์สโตนเลือกเอาสายการผลิตเรื่องยางไว้ไงโดยปิดลายการผลิตจักรยานยนต์ทั้งหมดแล้วก็สิทธิ์ในการผลิตและเครื่องมือทั้งหลายเนี่ยเครื่องยนต์ขนาด หกสิบซีซี และ หนึ่งร้อยซีซี ก็ขายให้กับบริษัทของไต้หวันคือ บี เอส ไทยลุงนะครับไทยลวงไทยลุงนะอ่านภาษาจีนยังไงผมสะกดไม่ออกยังไงก็อ่านออกอ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยครับเดี๋ยวจะมีผมจะขึ้นชื่อบริษัทให้ด้วยนะถูกขายกับ บี เอส ไทยลุ่งและชื่อนี้เป็นของไต้หวันนะครับไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Bridgestone Cycle Company แต่เดิมยังไงนะแต่ยังคงผลิต จักรยานเสือหมอบและก็จักรยานขนาดเล็กสำหรับตลาดอเมริกานะบริดจ์สโตนนะก็ยังผลิตส่งอเมริกาอยู่แต่เป็นจักรยานเสือหมอบและจักรยานขนาดเล็กส่วนเครื่องยนต์ขนาด หกสิบซีซี หนึ่งร้อยซีซีได้ขายให้ไต้หวันไปจักรยานเหล่านั้นก็ใช้เครื่องยนต์ของบริดจ์สโตนอยู่ดีนะรถจักรยานยนต์เหล่านี้ก็ถูกขายในอเมริกาช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ทางล็อกฟอร์ดมอเตอร์ก็รับช่วงต่อแล้วครับ จากผู้นำเข้ากลายเป็นผู้ประกอบผู้ผลิตเครื่องยนต์นะโดยใช้เครื่องยนต์จากไต้หวันมานะครับในชื่อล็อกฟอร์ดชิบิและก็ทากะแล้วก็โทระนะครับชื่อออกสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับก็ดูภาพประกอบด้วยนะครับเมื่อสายพานการผลิตในไต้หวันปิดตัวลงในช่วง กลางทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็เรียกว่าไต้หวันก็ซื้อมาไม่ได้กี่ปีเท่านั้นเองนะตระกูลรถจักรยานยนต์ของบริดจสโตนก็สิ้นสุดลงด้วยนะในที่สุดชื่อแปลกๆนี้ก็ถูกเชื่อมโยงกับยางและ รถจักรยานในปัจจุบันที่ยังหลงเหลืออยู่แต่มอเตอร์ไซค์ไม่มีแล้วไงแต่ถ้าว่ารถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็ยังมีอยู่ในอเมริกาในอังกฤษรวมทั้งในออสเตรเลียก็เรียกว่าเป็นจะเป็นรถเก่าอะนะที่ผู้บริโภคยังไปซื้อไว้แล้วก็มีรถสะสมนะและก็รู้สึกว่าบริดจสโตนบริดจสโตนเหล่านี้จักรยานยนต์บริดจสโตนเนี่ยก็ยังเป็นคนต้องการอยู่มากเพื่อจะซื้อเก็บไว้เก็บสะสมอะไรหรือเปล่านะครับเพราะอยากให้ตาสัญลักษณ์ของบริดจสโตนนี่อยู่ต่อไปแต่ถ้าว่ามันก็กลายเป็นความทรงจำนะกลายเป็นอดีตไปซะแล้วนะมันมีเป็นจิตวิญญาณที่ตายไปแล้วไง เพราะว่าไม่มีการสานต่อหลังจากที่บริดจสโตนประกาศปิดรายการผลิตทั้งหมดแล้วก็ขายให้ไต้หวันไต้หวันก็ต้องปิดรายการผลิตหลังจากซื้อไปไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะครับจริงๆแล้วบริดจสโตนมีรุ่นที่ทำการผลิตได้หลากหลายเหมือนกันนะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่ต้องปิดโรงงานนะ ผมจะพยายามใช้ภาพลงประกอบเพราะอย่างที่บอกมาโปรดพิจารณาชมภาพประกอบควบคู่กันเลยนะครับโดยจะลงชื่อรุ่นปีที่ผลิตไว้ให้ทราบแล้วก็ไม่ได้ลงรายละเอียดของแต่ละรุ่นนะครับใครอยากทราบรายละเอียดพวกนี้ผมว่าอยากให้ผมทำคลิปต่อๆไปรถแต่ละรุ่นอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้นะครับอันไหนที่ทำได้มีข้อมูลยังไงผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปในช่องนี้นะมีอะไรขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับท่านไหนมีข้อมูลอะไรก็ช่วยกรุณาเพิ่มเติมในช่องคอมเมนต์ได้ตลอดเวลานะครับชี้แนะได้ขอบคุณทุกท่านที่ทักทายนะครับกดไลค์กดติดตามกันมานะครับก็ยังเป็นช่องเล็กๆและสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมมาฟังรวมทั้งท่านที่เคยชมแต่ยังไม่เคย เคยชมเคยฟังแต่ไม่เคยกดไลค์กดติดตามก็โปรดให้กำลังใจผมและช่อง มอเตอร์ไบค์โซโล่ด้วยเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการค้นคว้าหาข้อมูลเรื่องราวสาระสารพันต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมโอเค ขอให้ทุกท่านขับขี่รถอย่างปลอดภัยในทุกเส้นทางในทุกหนทางนะครับแล้วก็ทุกท่านร่ำรวยมีเงินมีทองใช้เป็นร่างมีร่างกายสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปนะครับโอเคสวัสดีครับผมกราบคารวะมายังทุกท่านครับสวัสดีครับ